ตาเอามาแล้วเนี่ยเพื่อนนะ Day to you
เพื่อนน่ะ
Day to you Happy birthday to you
ต้องเจ็ด ดอกใช่ไหมเจ็ดสิบอ่ะ
Happy birthday โอ้
สิบ
ก็เอาเกินไปไง To you
หกสิบก็หก
Happy birthday to you Happy birthday to you
ก็ หกอันไง ก็ให้ เกินไงก็ให้เกินหนึ่งปี
Happy birthday Happy Happy birthday to you มือเอา
เออ
<laughs> โอ้ตาเปิดเพลงดีจังเลยนั่นนะตาเปิดเพลงดีจังเลยอ่ะ Happy Birthday ให้คุณยายเหรอคะ
น้องออมมานั่ง Happy Birthday ให้คุณยายค่ะ
คุณยาย คุณยายเท่าไหร่นะคะหกสิบ
หกสิบ
พอดี
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดอืม
พี่ออมมาค่ะ
ยายศูนย์สองเอ้ยยะตาศูนย์สองนั่นนะ
พี่ออม
เดี๋ยว stop ก่อน
อ๋อ